ถ้าติดเข้าไปแล้วเนี่ย ดูดิ สมมติติดยึดน็อตทุกตัวติดกับตะแกรงนะ แล้วไงอ่ะ มีคนมาดันกล่องนิดเดียว หลุดเลย วันนี้นะครับได้ของมาจากนะ ที่สั่งจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ เป็นตะแกรงกล่องติดท้ายนะครับ ไม่นึกว่าจะเล็กขนาดนี้ เล็กมากนะครับ นะตอนแรกผมมีที่กันตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเบี้ยวๆบุบๆนิดนึงเนาะตามราคานะครับ ตัวนี้ซื้อมา สี่ร้อย บาทไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ ก็มีกุญแจดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองแกะมาดู ได้เหล็ก บาร์นี่ครับ ชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น นี่ครับมาหนึ่งชุด แท่งนี้อีกสองดูแลแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ตรงนี้เหรอ น่าจะใช่มั้งตรงนี้ เดาว่าต้องเอาน็อตตัวนี้ออกนะครับ ตัวเนี้ย เอาตัวนี้ออกแล้วก็อาจจะต้องต่อตัวนี้เข้าไป อันนี้เป็นตัวยึดนะครับ ขันเข้าไปน่าจะประมาณนี้ แล้วใส่แทนตัวนี้ เดี๋ยวต้องเอาอุปกรณ์ออกละเดี๋ยวมาดูว่าจะติด side bar ตรงนี้ยังไงนะฮะ ดู ถ้าติดไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ น่าจะประมาณนี้นะ เป็นแหวนสแตนเลสกันสนิมเนาะ เบอร์แปด สั่งของมาจากเน็ตน็อตไม่มีก็เลยต้องออกไปจัดน็อตชุดใหญ่มาครับนี่ฮะ เยอะแยะเลย เพียบ เนาะ ถ้าใส่ลงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะขันออก เราจะกลัวว่ามันไอเนี้ยจะค้างไว้ที่ตรงนี้เนาะ ผมเลยต้องซื้อตัวเมียมาเพิ่มนะ ซื้อตัวเมียมาใช้เฉพาะเคสนี้เลย ก็ตัวนี้เลยครับ ซื้อมาสำรองไว้นิดหน่อย นี่ซื้อตัวนี้มาเลยฮะ ซื้อมาสำรองใช้ไว้นิดหน่อยก็คือคั่นไว้ตรงนี้ นะ ถ้าผมไม่ทำเช่นเนี้ยทุกครั้งที่ผมขันออกมาเนี่ย เห็นไหมตรงนี้มันจะมีตัวเมียเนาะ เราไม่รู้ว่าถึงจะมีรูตัวเมียตรงนี้นิดนึงนะ เราไม่รู้ว่ามันจะไปติดอยู่ข้างล่างนี้ หรือจะติดตรงนี้ ถ้าติดตรงนี้แล้วตัวเมียหันออกมาเนี่ย โอเค เราเอาออกได้ แต่ถ้าตัวเมียมันหันคว่ำลงไปแล้วเนี่ย จบเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกตรงไหนนะ เอาเป็นว่า ผมกลัวมันติดตรงข้างล่างมากกว่า หยุดมันไว้ประมาณนี้ ให้มันยืดลงไปตรงนี้ แน่นไหม ที่จริงประแจต้องยึดตัวนี้ แล้ว อืม โอเค อยู่ละ มันจะไม่ขึ้นมาตาม ผมขันตรงนี้ลงไปก่อนเลยตัวแรก เอายางนี่ออกกัน นี่มาติดตั้งก็จะเป็นอย่างนี้ นะผมใส่ตัวเมื่อกี้แหวนตัวเมียเข้าไปตรงนี้ตัวหนึ่งละไม่ทำให้ตัวนี้ถูกยกขึ้นมาไม่ไปเบียดขอบนี้แล้วนะ ตรงนี้ขอบ นะ มันจะเกือบเกือบชนนิดนึง นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาติดตัว ตัวนี้กันนะฮะกับตรงนี้ แต่ว่าปัญหาคือเนี่ยเห็นไหมใส่ตรงนี้ไปปุ๊บระยะเกลียวมันจะหายไป นะ อันนี้ใส่แหวนน็อตที่แถมมาคือตัวนี้แหวนนี่ผมซื้อมา ขันคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน ลองดูใกล้ๆเนี่ยประมาณนี้ อ่าอันนี้เป็นน็อตที่แถมมา ผมจะใส่ตรงนี้ แต่เขาไม่ได้ให้น็อตตัวเมียมา เอาตัวเมียมาอีกแปดตัวเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ใส่สองตัวแหวนหนึ่งตัวนะ ใส่ด้านในนี้เออนี่ครับตรงนี้เลย ใส่ตรงนี้ตัวเมียไปหนึ่งตัว แล้วก็ยึดเอ๊ะแหวนไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ยตรงนี้ยึดติดละ ข้างนี้อยู่ละเดี๋ยวผมต้องจัดการตรงนี้ข้างล่างให้แน่น เป็นลำดับสุดท้ายนะตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องติดข้างนี้ก่อน ติดข้างนี้ก่อน อือหือ อืมตรงนี้ได้ละ รีบขันน็อตเข้าไปก่อน โช้คทำงานได้ไหมเดี๋ยวเช็คโช้คดูก่อนนะโช้คทำงานหรือเปล่า โอเคขยมดู โอเคโช้คทำงานปกติ จะเห็นว่า ใส่น็อตตัวเมียไว้ตรงนี้สอง ตรงนี้สองนะครับเรียบร้อยตะแกรงท้ายแต่เดี๋ยวเหลือแต่ง แต่งตรงนี้ให้มันเตี้ยลงนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวปิดเบาะยาก แต่ดูจากขอบแล้วเออยังแต่งได้อีกนิดนึง นะขันให้มันลงไปอีกโอเคตะแกรงท้ายหกร้อยบาทสำเร็จละเรียบร้อย มีข้อสังเกตนะครับก็คือน็อต ตัวเนี้ย มันมีเหล็กตัวนี้เสริมเข้ามาปุ๊บใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันแทบจะไม่ค่อยถึงน็อตตัวเมียเลยเข้าไปครึ่งกว่าๆของน็อตตัวเมียเองเสียวว่ามันจะหลุดมากตรงเนี้ยตรงเนี้ย น็อตที่ใต้โช้คเนี่ยนะฮะ อันตรายมากเลย ก็ต้องใช้งานไปดูไปว่าเป็นยังไงครับ ถ้าไม่ได้อาจจะต้องไปหาน็อตตัวที่ยาวกว่าเดิมสำหรับใส่ใต้โช้คนี้ ก็เดี๋ยวจะลอง preset ตัวนี้นะครับกล่องลงไปว่า ซึ่ง ลองวางคร่าวๆก็ มันจะดูโอเคอยู่นะแต่ผมจะลองเซตดูให้คร่าวๆมันจะอยู่ไหม ใช้งานจริงใช้ได้ไหมไม่รู้ ตัวเกี่ยวอยู่ตรงนี้ตัวนี้ตัวคล้อง คล้องคล้องก็ตัวนี้ คล้องเสร็จแล้ว ตอนนี้เหมือนจะอยู่นะแต่ถ้าผมตบไปด้านหน้านี่หลุดแน่นอน หลุดจริงๆ อ่า ถือว่าใช้ไม่ได้ ใส่ไม่อยู่ เอ็น จี ใช้ตัวนี้ทำตำแหน่งก่อน เริ่มเจาะละ ซ้ายขวาห้าเซนห่างตรงนี้หนึ่งเซน สี่เซน ประมาณนี้ ดูใกล้ๆนะครับว่าเจาะแล้วเป็นยังไง เป็นประมาณนี้ฮะ โอเคครับหลังจากได้เจาะรูข้างล่างนี้แล้วนะครับเจาะรูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใช้นะ ไขควงตัวนี้ขยายรูที่เจาะไว้เมื่อกี้ นะ ขยายขยายใช้ตัวนี้ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะติดตั้งแผ่นนี้ เข้าไปข้างในตัวกล่องนี้ก่อน ใส่เข้าไป ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าไฟเบอร์สีดำจะแตกนะเพราะผมใช้เขียงรองไว้อีกชั้นหนึ่ง เขียงตัวเนี้ยมีความเหนียวมาก ซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ก็ขันไปเรื่อยๆนะฮะ มาดูด้านล่างกัน เห็นไหมฮะข้างล่างนี่ก็ยื่นออกมาอย่างนี้ทุกตัว เรียบร้อยเดี๋ยวจะปรับระดับให้พอดีนะครับโดยการวางไว้บนนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้แนบเข้าไปข้างล่างตรงนี้ฮะ เช่นนี้ อ่ะ ลองใส่ดู ติดตั้งแล้วเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ครับเป็นสภาพหลังจากการติดตั้งเสร็จแล้ว นี่คือด้านในนะครับของกล่อง ลองปิดฝาดูนะครับ ล็อก แต่เดิมรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่กดตรงนี้แล้วดันกับรู้สึกดันหรือดึงถังเนี่ยอันนี้ก็จะหลุดออกจากตัวรถเลย แต่ทีนี้ไม่หลุดละเพราะว่าผมยึดไว้ในลักษณะนี้เลย ไม่มีทางหลุด โอเคน่าจะตรงทุกด้านละ กล่องไม่เบี้ยว ก็จบแล้วนะครับสำหรับการแต่งตัว Aerox สำหรับออกทริปไบค์ทริปนะครับก็ลองดูกันรถที่ผมแต่งวันนี้ นี่หน้าตาออกมาอย่างนี้เลย ตบซ้ายตบขวาไม่หลุด อยู่ อยู่แล้วไม่หลุดละเปิดไม่ชน อืมไม่ชนโอเค พ้น มีกล่อง <laughs> ไม่ถึง แน่นหนา จบ